ดีสุดๆเลยอย่างที่เราค้างสัญญากันไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือปีวอก
ลิงพี่ลิงนางด
<laughs> ใช่ค่ะ
ี
ปีนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าต้องยกให้เขาเลยค่ะเพราะว่าเขาจะโชคดีหลาย
ครับ
ๆ อย่าง มีโอกาสพิเศษเข้ามามากมาย หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเหมือนโดนทำลายทารุณ
เหมือนชงอ่ะปี
โอ้
เพราะชง
ที่แล้วอ่ะ
ชงนะ
หนักนะ
ชงน่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนแบบเจอปัญหาทุกอย่างที่ว่าแก้ไม่ตกอะไรเงี้ยค่ะสำหรับปีนี้นะคะ
ครับ
ปีวอกเขาเขาเรียกว่าก้าวกระโดด
ดีจังเลย
ขึ้นในลักษณะที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเบรกไม่อยู่
ค่ะ
โอกาสพิเศษต่างๆ มากมายเนี่ยจะเกิดขึ้นกับปีวอกแล้วก็ถ้าเกิดในทางที่ดีเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าการทำบุญเป็นเรื่องปกติแล้ว
ค่ะ
ครับ
ปีวอกพยายามเน้นให้ทำทานเยอะๆ
ทำทานอ๋อ
ทำทานกับ
เลย
ทำทานกับคน
อะไรดี
ทำทานกับเอ่อเขาเรียกอะไรผู้ยากไร้คนโดยเฉพาะการทำทานในลักษณะเหมือนให้ของขวัญ
อ๋
อ๋
ให้เขาเกิดความ
อ
อ
รู้สึกพิเศษ
ค่ะ
นะคะ สมมติไปหาใครแม้กระทั่งผู้ใหญ่
อืม
เราไม่ได้จำเป็นต้องทำทานกับคนที่เขาไม่มี
อืม
เราทำด้วยใจทั้งปีที่ผ่านมาของปีที่แล้วเนี่ยปีวอกก็ค่อนข้างเจออะไรที่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องหนักอยู่แล้ว
อ๋อ
ปีนี้ก็เฉลี่ยด้วยการเติมสิ่งดีๆให้คนอื่น แล้วเราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมา
ยินดี
นั่นก็คือ
นั่นเอง
ด้วยกับปีวอก
ปีที่ดีที่สุดคือวอก
ค่ะ
ปีที่ดีอีกนอกจากวอกแล้วมีปีอะไร
รักของปีไหนดีที่สุด
จริง
ความรักของปีที่สุดก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เขามาแรงมากสำหรับปีวอก
อื
โอ้โห
มแสดงว่าเรื่องงานเรื่องเงินดีความรักยังดีอีกเหรอ
น้องลิง
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าปีวอกแค่ระวังในเรื่องของการ
คะ
manage จัดระบบทุกอย่างคือที่มันต้องแบกรับผิดชอบอันนี้ค่ะถ้าเกิดตรงนี้ลงตัวปุ๊บอื่นๆก็โอเครันได้เป็นปกติถือว่าเป็นการเหนื่อยปกติแล้วกันเราให้เสียแบบนี้แล้วกันอย่างอื่นเราก็สมดุลโดยเฉพาะ
ครับ
อืม
เรื่องความรักปีวอกก็ถือว่ามีชัยด้วยยังไงก็ตามทุกอย่างเราอย่าประมาทดีแล้วเราก็
อืม
ค่อยๆรักษาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อืม
ดีจังเลยครับ